กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ่อกับซ่องสะนีป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยังเศร้าๆพี่น้องตะเวนทากำลังสิขึ้นเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สนี่กะ บ่ค่อยสบาย คือเมื่อวานนี่เป็นหวัดแห้งกินยา ปวดหัว นอนโอ้ยเป็นอันอื่น ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า สีมันมึนๆอยู่ในหัวนี่ แต่ว่าเฮาก็ยังไปได้คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาไปนอนก็อย่ามันหนักเนาะ เฮาก็เลยต้องลุก ลุกย่างเลาะหาเห็ดตามป่าให้เหือมันออก <coughs> หนากับท่านได้สวยแล้วพี่น้องเอ้ยตื่นมากก็มาเลย ตอนนี้กำลังย่าง ย่างเบิ่งเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาจะว่าสิไปหาเห็ดปวก เห็ดปวกไปกับแม่ใหญ่จืดแน่เนาะแล้วก็ไปกับอัน น้องลูกอาลูกอาแน่คนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่าเขาเจ้าได้แซวๆแต่ว่าเฮาก็ยังบ่เคย เคยได้จักเทื่อ เฮาก็เลยมาหาหลอกมื้อนี้จักสิมานบ่มานพี่น้องมาเบิ่งมาส้มมาลุ้นนำกันเด้อว่าสิมานบ่ ตอนนี้กำลังเริ่มเข้าป่าพี่น้องเอ้ย นี่ เริ่มเข้าป่าก็สิจากมืดหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตะเวนยังบ่ได้ขึ้นแดดมันก็ยัง ตะเวนยังบ่ขึ้นแล้วป่ามันทึบหน่อยจักหน่อย เลยสิพาพี่น้องไปมันมืดนี่แหละ มานให้นี่แม่เนาะพี่น้อง ดินมันคือแห้งแท้ว่าสิมานก็ได้ ดินมันแห้งพี่น้องเอ้ย แม่ แม่ ทำแม่ทั้งนั้นแหละ เอินหาทำแม่ไปก็ทำแม่น้ำ นี่ ผมเห็นจากดอกเลยพี่น้องเลย อย่างพันดงพันป่าอะไร <coughs> เอาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำแม่ก็อยู่เท่านั้นแหละ ตื่นก็หาหน่อไม้น้ำหอมพี่น้องเอ้ยหลังจากหาเฮ็ดบ่ได้ยายจื่นก็มาบุกก่อนหน่อไม้
โอ้
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ได้ป่ะแม่โอ้เฮ็ดฮะเฮ็ดไข่อ้ายแม่จะเอามาใส่น่ะ
เฮ็ดไทย เขาอยู่ในหันเลย
อืมแม่จื่นได้เฮ็ดไข่พี่น้องอืม
แม่เจือนสิตีแตกตอนใดแหละพี่น้อง
แม่เอามาใส่กระตาฮะพี่
มาแม่จีให้นางคำ
จืนเพิ่นเอากระใส่แล้วพี่น้องเอามาจีลูกหลาเพิ่นว่าซั่นให้นางคำว่าซั่นนางคำนำโศกพี่น้องเอ้ย
ดอกเดียวดอกเนาะ
อืม
อืมเฮ็ดปวกไก่น้อย
อืมปะแม่หาต่อให้เขาหาเบิดแล้วบ่
แล้วปะปะ
สุภามาแต่สะบ่ได้กินดอกมื้อนี้แม่
ดอกอันนี้นะ
ป้าป้าบ่มีไผกินดอกมันบ่คือดอกเหลี่ยมไม้เลยนะพี่น้องจักดอกหญ้าดอกเหลืองๆ
ดอกดอกก็ทำนี้
หาไปเรื่อยๆพี่น้องหาให้ปวกก็ได้จักสิได้บ่ได้จักสิมานบ่มาน <coughs> ก็ขอให้มันมานนะพี่น้องเนาะตะเวนก็ขึ้นแล้วหาเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลยยังบ่ได้เห็นเลยยังบ่มานเลยพี่น้องตอนนี้หน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ยนี่ไงหาได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยก็เลาะหาหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังจากหาเห็ดกับไรเนาะเฮาก็เลยมาลุยกอหน่อไม้แถวนี้พี่น้องเอ้ยลุยเบิ่งหน่อไม้ไหลสิหาหน่อไม้ไหลเมื่อแกงถึงเที่ยงพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดกินห่อนๆก็สิแสบนี่นี่พี่น้องตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ได้พอแกงอะไรพี่น้องเลยโอ้อันนั้นหาเท่าแม่พี่น้องเลยเท่าแม่ออกมาพี่เด้อแม่เด้อ อันนี้หน้าของอัน สาวโจนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะ เกี่ยวแล้วแหละ หน้าเพิ่นก็บ่ทันได้แล้ว ยังเหลือให้ใหญ่ใหญ่อีหลีหล่อ ใหญ่โพดใหญ่โพ ตอนนี้กำลังหาทำแม่พี่น้องเอ้ย หาทำแม่อยู่ ได้หน่อไม้ไล่ก็หลายเติบพี่น้องอันนี้ห้องสนีเองเนาะ ถ้าเบิ่งห้องเท้าแม่พี่น้องว่าสิได้หลายหรือได้น้อย เฮาก็ลอดหัวออกมาพี่ฟังเบิ่งพี่ ตอนนี้แดดกำลังออกพี่น้องเอ้ย แดดออกแห้งตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลาก้มก็ปวดหัวพี่น้องเอ้ย ก้มบ่อยากได้ ปวดหัว เฮากับบ่สำบายอยู่แล้วเนาะ ยังนั่งท่าท่าแม่พี่น้องตอนนี้ ท่าเมื่อพร้อมกันกับเพิ่น แล้วเพิ่นก็ออกมาหน้าตาก็บ่ทันได้สวยดอกแต่ออกกล้องให้พี่น้องเห็นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีเนี่ยเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางสิ่งบางอย่างเฮาก็อาจสิผิดพลาด คนเฮามันต้องมีต้องมีแบบผิดพลาดพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกว่าสิไผสิแบบล้วนเสมอไปนั่นนี่เนาะ เฮาก็ ฝากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน มาเบิ่งมาติดตามรับชม อันนี้ก็ไปหาเหล่าเฮ็ดแต่ได้น้ำไม้ไหลเมื่อแกงพี่น้องเอ้ย <coughs> สวยเอ้ยลงไปยังให้หน้าเขาเจ้าน่ะขึ้นมา สวย ปจักควมแท้ ยินแต่เสียงแม่ใหญ่จืดฮักน้ำไม้อยู่ทางในพ่อพี่น้อง ควกควกอยู่ทางใน เพิ่นยังพัฒนาออกมาเฮาออกมาก่อน
หัวหัวยองบ่เนี่ย
เฮ้ยใหญ่จืดหัวหยงหัวยองว่าซั่นพี่น้อง สิได้ส่วนแม่ใหญ่จืดเมื่อนั่นแหละบัดนี้ แม่ใหญ่จืดเก็บผักขะแยงต่อพี่น้องเอ้ย นี่ ลาเอาเลยแม่ ปา ต่อ ลาเอาโลด ขอผักขะแยงหลายๆหนึ่งอืม อืม ลาเอาหยานะบ่แม่ใหญ่จืด <laughs> พูดพูด พูดใหญ่จืด พูด
ข้าวข้าว
เป็นพร้าว เออ โอ้ได้แต่หยาจะเต็มกระตา แจ็คแมนอัน แจ็คแมนพักขะแยงหรือหยาเนาะพี่น้อง
โอ้
แม่เขาได้ญาติอัน เฮ็ดไข่เจ้าหมุนมาแล้ว
โอ้ยสร้างสร้างมาใส่นอกบ้าน
หน่อไม้เขาก็ได้พวกแกงพอ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาเบิ่ง มาเบิ่งใส่กันบ่
เฮ็ดมูลบ่เลยแหละ
แม่น <coughs> ที่ข้างๆ เอาละไปแล้ว ใส่ เออได้พอแกงเนี่ยพี่น้องเอ้ย พูน พูน เอาในเรื่องทางล่างไงจืดเอ้ย
บ่มีดอกพี่น้อง
<laughs> บ่มีทางล่างกันวะ
บ่มีแต่ทางบน
<laughs> เอา คือฮักเถียมเบิดอะไรนะ เออนะพี่น้องพูด หามาถิ่มบ่
โอ้ยสิกินได้บ่ซะนี้
อืม เพิ่นมาสอบหน่อไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไล่ ซ้ำเอาไปแกงเที่ยงเนาะแม่เนาะสดห่อนๆคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย หน่อไม้สดๆจากก่อเลย ยายจื่นกับสนีไปหาห้องสนีก็ได้พอแกงนะคะคุณแม่
โทษนะใจ บ่โทฮอนแม่
<laughs> นางอันธรรมาเพิ่นเมื่อก่อนเลย หาเลยเด้อเฮ้ยเพิ่นนะเมื่อเลยเด้อเพิ่นนะ เออว่ะ เมื่อโลดเมื่อก่อน ผ่าจังหันเพิ่นว่ะ
มันก็จักไผสิลงห้องแม่ก็ได้
ว่าสิลูกจังหันให้ทาแม่เนาะ
และเมื่อก็สิลงไปนี่ ไปจังโมง
ลงยังสิแปดโมงเลย
แปดแล้วบ่
สอมน้ำไม้ใส่สอมน้ำไม้แล้วก็สิย่างเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยปะปะยายเมื่อปะย่าง ยายบ่มีไผลงจังหัน สวยเลย โอ้น โอ้นยายกินน้ำต่อพี่น้องเอ้ย มาแต่หมดแกงน้ำแม่แต่หมดน้ำไม้บ่ ปะเมื่อ <coughs> บ่ได้เฮ็ดเฮาก็เอาหน่อไม้พี่น้องเอาทั้งสองอย่าง ให้คุ้มค่าแล้วนะบ่ให้เมื่อมือเปล่า มาต้องได้ของเมื่อเนาะแม่ ต้องได้ของเมื่อกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่าง ย่างเมื่อตามทางแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเปิดแล้วพี่น้อง
ยังใกล้เติบทำไมวะ ยังบ่ได้ใกล้ คลิปนี้เราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี